ครับ สวัสดีครับ ผมพุทธินะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท OHAUS INDOCHINA นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือเราจะมาดูในเครื่องมืออย่างที่เมื่อเช้าเราฟังเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยอาหารเนี่ย ในเรื่องของ environment หรือในเรื่องของ food processing ก็คือเพราะฉะนั้นในกระบวนการผลิตของเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อน นะครับไปกว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะครับ ส่วนนี้ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องชั่ง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยใน กระบวนการผลิตอาหารเนี่ยเครื่องชั่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราซื้อขายกันเนี่ยมันจะมีบอกน้ำหนักใช่ไหมครับว่าคุณซื้อแพ็คหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นการควบคุม โดยเขาเรียกว่า หน่วยงานของกรมการค้าภายในนะฮะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยที่เราจะพูดกันเนี่ย ก็คือจะพูดในส่วนของว่าเครื่องชั่งเนี่ย ที่มาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือมีอะไรที่เราต้องพิจารณาถึงนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการผลิตอาหารเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราพบว่า มันมีความท้าทายก็คือว่า เครื่องชั่งที่เราใช้งานเนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นยังไง เราต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าเครื่องสภาพแวดล้อมที่เราใช้งานปัจจุบันเนี่ยคือมันมีการ ชื้นไหมเปียกแฉะไหมนะครับ มีความเย็นไหมเช่นบางอุตสาหกรรมเนี่ย เขาต้อง control อุณหภูมิก็คือมีห้องเย็นนะครับพอมีห้องเย็นเนี่ยเครื่องชั่งเวลาที่ใช้ไว้ในลักษณะของการมีความเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย สมมุติกรณีที่เราปิดไลน์ ปิดแอร์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันอาจจะเกิดการ condense ทำให้เครื่องชั่งมีปัญหานะฮะพวกนี้ก็จะทำให้เครื่องชั่งเนี่ยเสียเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเครื่องชั่งเราก็ต้องดูก่อนว่าสภาพในการทำงานที่ใช้กับเครื่องชั่งเราเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันตรงนี้ไหมนะครับ อันต่อมาก็คือว่า ความรวดเร็วนะครับ เวลาเราผลิตเนี่ยเราต้องการชั่งปุ๊บแพ็คชั่งปุ๊บแพ็คทำให้การผลิตเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าความรวดเร็วในการอ่านค่าของเครื่องชั่งนะฮะขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องดูว่าการผลิตของเราเนี่ยมันทำ24 ชั่วโมงไหมเครื่องชั่งมีความทนทานที่เราสามารถใช้งานได้ตลอดต่อเนื่องไหมนะครับ มีแบตเตอรี่ตัวหนึ่งเนี่ยที่เราชาร์จมาแล้วเนี่ยมันใช้งานได้กี่ชั่วโมงในการ run ของการทำของการผลิตนะครับ สุดท้ายก็คือว่าเครื่องชั่งของคุณเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ไหมนะครับ อย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์พูดมันมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจจะฝังอยู่บนเครื่องชั่ง ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแล้วเครื่องชั่งมีปัญหา ทีนี้เครื่องชั่งบางประเภทเนี่ยถ้าเราซื้อไม่ถูกเนี่ยมันทำความสะอาดไม่ได้ เราฉีดล้างไม่ได้ นะครับ มันก็จะเกิดการสะสมของพวกจุลินทรีย์ทำให้ส่งผลต่อ เขาเรียกว่าการติดปนเปื้อนของอาหารได้นะครับ ทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่ในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเรามีปัญหากันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทาง OHAUS เนี่ยเราก็เลยมีการ มองถึงจุดตรงนี้เราก็เลยมีการออกเครื่องชั่งที่เราบอกว่าเครื่องชั่งตัวนี้ที่เราดีไซน์มาเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ ความปลอดภัยทางด้านอาหาร ก็คือตามข้อกฎหมายหรือตามหน่วยงานที่ได้รับการรับรองที่สามารถจะดูว่าเครื่องชั่งตัวนี้เหมาะสมไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ NSF นะครับหรือ USSDA หรือว่า HACCP ในเรื่องของการทำงานนะครับซึ่งเครื่องชั่งของเราตัวนี้มันสอดคล้องกับข้อกำหนดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการผลิต หรือสามารถทำความสะอาดได้ไหมอะไรได้ไหมพวกนี้ก็คือมันจะรวมอยู่ในเครื่องชั่งของตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะของการดีไซน์นะครับก็คือปกติเครื่องชั่งรุ่นตัว Defender 6000 เนี่ยก็คือเราจะออกแบบมาเนี่ยด้วยวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยผลิตของเครื่องชั่งเนี่ยก็คือจะเป็น stainless steel 316 นะครับแล้วก็ตัวรับน้ำหนักเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ากันน้ำและกันฝุ่นในระดับ IP69K นะครับ ซึ่ง IP69K เนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ IP69K ก็คือว่า นะอันนี้คือวัสดุทั้งหมดนะครับสังเกตดูว่ามันจะไม่มีซอกมุมนะครับที่ ให้จุลินทรีย์เข้าไปสะสมนะฮะ IP69K เนี่ยก็คือว่ามีลักษณะของการสามารถที่จะฉีดล้างได้ในทุกทิศทุกทางนะครับด้วยแรงดันขนาด 8,000 ถึง 10,000 pKa นะครับซึ่งจะใช้ flow rate ในการฉีดได้ถึงขนาดประมาณ 14-16 ลิตรต่อนาทีนะครับซึ่งพวกนี้จะไม่ทำลาย หรือไม่ทำให้ตัว load cell หรือตัวรับน้ำหนักของเราเนี่ยมีปัญหา นะครับ ซึ่งปกติการ test ก็คือจะตามมาตรฐานสากลนะครับไม่ว่าคือ ISO 20653 นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเครื่องชั่งของเราตัวนี้มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น 100% complete ในเรื่องของการใช้งานในกระบวนการผลิตสามารถที่จะฉีดล้างทำความสะอาดได้ นะครับ วัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับก็อย่างที่บอกก็คือมันใช้ stainless steel 316 นะครับซึ่งเป็นเกรดเขาเรียกว่า food grade นะครับตรงนี้ ซึ่งเรามีให้เลือกอยู่2แบบก็คือตัวที่เป็น stainless steel ทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นตัวที่แสดงผลนะครับก็คือเป็น stainless ทั้งหมดกับตัวที่ body เป็น stainless แล้วก็ตัวหัวที่แสดงผลเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับซึ่งสามารถเลือกได้ทั้ง2รุ่นนะครับ ในเครื่องชั่งเนี่ยปกติแล้วเราเครื่องชั่งที่ใช้ในการผลิตในกระบวนการผลิตอาหารเนี่ยมันไม่ได้ใช้สำหรับในการชั่งน้ำหนักเพียงอย่างเดียวมันสามารถใช้ในการตรวจสอบน้ำหนักก็ได้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย เราต้องการจะเช็คว่าในน้ำหนักของ packaging ของเราเนี่ยในการผลิตแต่ละแพ็คออกไปเนี่ย มันมีน้ำหนักได้ตามขนาดที่บรรจุที่เราระบุไว้ใน label หรือเปล่านะครับซึ่งเราสามารถจะใช้โหมดที่เราเรียกว่า check weight นะครับซึ่งมันก็จะมี indicator เนี่ยที่จะช่วยแจ้งเราว่าน้ำหนักที่เราแพ็คเนี่ยมันมีการขาดหรือเกิน หรืออยู่ใน range ที่เรากำหนด ตามขนาดบรรจุของเรานะครับ ครับซึ่งปกติแล้วก็ในส่วนของการอ่านค่านะครับอย่างที่บอกกระบวนการผลิตในกระบวน food processing เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความรวดเร็วนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเรายกวางเนี่ยเครื่องชั่งจะต้องอ่านแล้วก็ แสดงค่าให้เราอย่างด้วยความรวดเร็วแล้วก็นิ่งพร้อมที่จะ แสดงผลภายในระยะเวลา 1-2 วินาทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่หรือกระบวนการผลิตส่วนใหญ่ต้องการนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือหน้าจอแสดงผลจะต้องมีขนาดใหญ่พอเพราะบางครั้งเนี่ยระยะห่างระหว่างคนทำกับเครื่องชั่งนะครับจะมีระยะลักษณะ ระยะ หนึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยตัวแสดงผลถ้ามันเล็กเกินไปบางทีการอ่านค่าก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับตัวนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่เพียงพอสำหรับแล้วก็มุมมองนะครับมุมของเครื่องชั่งซึ่งจอเนี่ยมันสามารถที่จะปรับระดับ ในการอ่านค่าได้นะครับ ซึ่งขนาดความสูงของตัวค่าของน้ำหนักเนี่ยมัน สูงถึง 4.5 เซนนะครับ แล้วก็มีอย่างที่บอกคือกรณีที่เราใช้ในการเช็คน้ำหนักเนี่ยสิ่งหนึ่งบางครั้งเนี่ยเราดูที่น้ำหนักบางทีเราไม่รู้แต่มันจะมีตัวแสดงเขาเรียกว่าเป็น color bar นะครับเหมือนกับไฟจราจรนะครับ ก็คือแดงเขียวเหลืองนะฮะก็คือเขียวก็คือน้ำหนักตามสเปคถ้าแดงก็คืออะไรครับ อาจจะเกินต่ำไปนะครับน้ำหนักน้อยไปปกติเนี่ย packing เนี่ยถ้าเราแพ็คเกินตามขนาดที่ระบุไม่มีปัญหาไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าแพ็คขาดเนี่ยคุณโดนแน่นะฮะก็คือกรมการค้าภายในบอกแพ็คเกินไม่เป็นไรแต่อย่าแพ็คขาดนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเรากำลังชั่งน้ำหนักแบบไหนเป็นนับชิ้นไหมหรือเป็นชั่งน้ำหนักธรรมดาหรือเปรียบเทียบน้ำหนักนะครับมันจะบอก นะครับ ตัวเครื่องชั่งนะครับมันมีแบตเตอรี่กรณีที่ใช้แบตเตอรี่มันใช้เป็นแบตเตอรี่เป็นดีเซลธรรมดานะครับขนาดตัวเขาเรียกว่าไซส์ D นะฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 1,600 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าพวกนี้สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ เขาบอกว่าถ้ากรณีที่คุณใช้งาน วันหนึ่ง8ชั่วโมงนะครับคุณจะใช้ได้ถึงครึ่งปีกว่าคุณจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับวันละ8ชั่วโมงนะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณใช้งานที่วันละ16ชั่วโมง อาจจะ2กะนะครับคุณจะใช้งานได้ถึง3เดือนนะครับคุณถึงจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญของพวกเครื่องชั่งก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยกรมการค้าภายในบอกว่าเครื่องชั่งทุกตัวที่นำเข้าจะต้องมีการ เขาเรียกว่าล็อกก็คือเขาเรียกว่า legal for trade ก็คือคุณไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาแล้วก็มาใช้ได้เลยคุณจะต้องมีการ เขาเรียกว่าทำ stamping หรือ seal นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องชั่งทุกตัวของเราเนี่ยมันก็คือมันจะรองรับ สามารถที่จะซีลก็คือมีลวดนะครับทีนี้เวลาคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันจะไม่มีผล เพียงแต่ว่ามันจะล็อกไม่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าไปทำการ ปรับเครื่องเองอัตโนมัติหมายถึงว่าคุณไม่สามารถที่จะปรับเครื่องได้เพราะว่า ผู้ใช้งานไม่สามารถที่จะเข้าไปปรับเครื่อง เพราะบางครั้งการปรับเครื่องก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับหรือการเขาเรียกว่าทำให้น้ำหนักมันผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือจะส่วนใหญ่จะให้เป็นลักษณะของผู้ผลิตเท่านั้นเองที่เป็นสามารถเข้าไปทำได้นะครับ สำหรับจอที่เป็นพลาสติกนะครับมันก็จะมีตัวบอกนะครับเพิ่มความชื้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับเครื่องชั่งที่ใช้ในกระบวนการผลิตก็คือว่า เครื่องชั่งพวกนี้ที่กลัวมากก็คือเรื่องความชื้น เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานในห้องแอร์เนี่ยเมื่อเราปิดแอร์ใหม่ๆสิ่งสำคัญก็คืออุณหภูมิมันต่างพอมันต่างปุ๊บปัญหาที่มันเกิดก็คือเกิด condense ก็คือควันควบแน่น มันจะเกิดละอองไอน้ำเนี่ยอยู่บริเวณแผงวงจร พอใช้ไปนานๆปุ๊บแผงวงจรก็จะเกิดการช็อตแล้วก็เสียหายเครื่องชั่งก็จะเสียนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ของเราก็จะมีตัว indicator นะครับที่คอยบอกถึงความชื้นนะครับแล้วก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ป้องกันนะครับได้ในระดับหนึ่ง เครื่องชั่งทุกตัวของเรานะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบส่งข้อมูลนะครับไม่ว่าจะใช้พอร์ตอะไรก็ได้นะครับสามารถใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอย่างที่บอกจะมีตัวลักษณะบอกพิกัดเวลาเช็คน้ำหนักนะครับ จะมีเขียวแดงเหลืองนะครับสามารถเซ็นเซอร์ก็คือเราสามารถที่จะใช้มือในการ หักน้ำหนักภาชนะหรือ taring ได้นะครับ เราพบว่าบางครั้งเนี่ยผู้ใช้งานในการใช้งานบางครั้งเนี่ยเวลาจิ้มเนี่ยเวลาจะกดหน้าจอเนี่ยนะครับบางทีเขามีมีดอยู่ในการตัดชิ้นงานตัดเนื้อใช่ไหมครับเขาใช้มีดจิ้มที่หน้าจอแทนนิ้ว ซึ่งบางครั้งเนี่ยพวกนี้จะทำให้เกิดความเสียหายได้แต่ตัวหน้าจอเราตัวนี้เราก็คือจะทำมาสำหรับเขาเรียกว่าป้องกัน knife proof นะครับ อันนี้เป็น option ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกในการเชื่อมต่อแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อระบบเขาเรียกว่าเป็น alarm ไฟ alarm นะครับนอกเหนือจากที่เราโชว์ที่หน้าจอได้ก็คือเหมือนกับเป็นไฟจราจรนะครับแล้วก็มีระบบ alarm แบบเสียงแบบสีนะครับได้หมด มีให้เลือกหลายแบบนะครับนี่นะครับระบบ alarm แบบ มีไฟ alarm ขึ้นมานะครับแล้วก็มีเสียงบอกเตือนเราด้วย นะครับสามารถส่งผ่านข้อมูลผ่านแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับ หรือว่ากรณีที่เรามีต้องการต่อบาร์โค้ดกรณีเราแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราต้องการ ที่จะเช็คน้ำหนักแล้วก็ยิงบาร์โค้ดนะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ การเชื่อมต่อค่อนข้างง่ายนะครับก็คือจะเป็นปลั๊กเสียบเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งของเครื่องชั่งจะไม่ได้ มีความ complicate หรือยุ่งยากมากนะครับ เครื่องชั่งของเราตัวนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับมาตรฐานทางด้านอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NSF นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USSDA หรือแม้กระทั่ง HACCP นะครับ สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อส่งข้อมูลได้นะครับ สามารถถ่ายมาในรูปของ Excel ได้เลยนะครับ สามารถออกแบบได้กรณีเราต้องการปริ้นต่อสติกเกอร์เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเป็น label แล้วก็ติดตาม packing นะครับ อันนี้เป็น option เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอนิดนึง
In harsh work environments, you need a rugged bench scale that can stand up to extreme temperatures and harsh cleaning. Introducing the Defender 6000 Extreme Washdown Bench Scale. Easy to clean and wash down, protected with advanced modes to meet demanding weighing needs. With an enhanced food-safe design and supreme durability, Defender 6000 is ideal for food processing and packaging environments. Featuring stainless steel housing, non-slip rubber feet, and hermetically sealed load cell. Defender 6000 offers two options for indicators, 316 stainless steel and polycarbonate housing. The bright LED and LCD displays offer clear results for fast processing. The color bar offers detailed package weight checking. With advanced modes, Defender 6000 is equipped to handle a range of weighing applications. The Defender 6000 Extreme Washdown Bench Scale.
สังเกตว่าก็คือเครื่องชั่งตัวนี้มันออกแบบมา
Weigh it, spray it.
เพื่อตอบสนองนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดในกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่เราบอกว่าก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราพบในกระบวนการผลิตอาหาร ก็คืออันแรกก็คือในเรื่องของ สภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชื้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การใช้งานที่ผิดประเภทนะครับ ก็คือเครื่องชั่งตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อป้องกันสามารถที่จะใช้ในการ ใช้ในสภาพแวดล้อมที่มันเปียกชื้นได้นะครับ หรือว่า เย็นสภาพที่เย็นได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็คือว่าในเรื่องของ ความรวดเร็วในการอ่านค่านะครับ เราเคลมว่าของเราสามารถแสดงผลการ ชั่งได้ภายใน 1 วินาทีนะครับ แล้วก็มีตัว display ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ สามารถเห็นค่าน้ำหนักได้ค่อนข้างชัดเจน และก็สุดท้ายก็คือว่า ทำความสะอาดได้นะครับ ก็คือเป็น hygienic ทำความสะอาดง่ายนะครับ ตามมาตรฐานทุกอย่างที่รองรับนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครต้องการเห็นเครื่องชั่งจริงๆของเรานะครับ ก็คือสามารถไปเยี่ยมเราที่บูธของ OHAUS ในงาน ProPack ในเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 15-18 นะครับ ที่บูธเบอร์ AT37 นะครับฮ100นะครับ ก็ไปดูว่าเครื่องชั่งจริงๆเป็นยังไงนะครับ ใช้งานยังไงเราสามารถลองเล่นดูได้นะครับ